สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แม่ต้อยแล้วก็ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะ มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับคนสวย
สวัสดีค่ะ
กำลังว่าสิพากันไปตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งค่ะ
ผู้น่ะบักเขือส้มก็ได้งามงามมึงเนี่ยบักเขืออันเก็บเอาเองเด้นี่มันเป็นต้นนั่นต้นมันเกิดขึ้นอยู่น้ำรอโมนี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปผีก่อนจักข้าวไปชมเบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะค่ะ อันนี้ก็บ่ได้เก็บได้เมียนเดี๋ยวฟ้าวเว้าเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยก็เวียกหลาย จะข่อยสิเฮ็ดอันใดแหน่ติ มื้อนี้ บอสเฮาก็เฮ็ด บ้านเนาะค่ะ กำลังให้สร้างเพิ่นต่อเติมบ้านอีกแล้ว ตรงนั้นก็จะเป็น สร้าง เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในของบ้านนี่ก็บ่ได้แล้วเนาะค่ะ ยังบ่แล้ว ตรงนี้ก็เฮ็ดใหม่อีกแล้วพี่น้อง เฟอร์นิเจอร์ ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ยังบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะสร้างเพิ่นก็กำลังเร่งเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ มาตรงนี้มีโครงการสิเฮ็ดอีหยังบัดพี่น้องว่า โครงการสร้างเพิ่นก็กำลัง ก่ออิฐ เทิงก่อเทิงฉาบเนาะพี่น้อง เทิงก่อเทิงฉาบแล้ว สิเฮ็ด บ้านให้ผู้ใดอีกเนาะบัดนี้ จังค่อยติดตามเบิ่งเนาะค่ะว่า บอสเฮาสิเฮ็ดบ้านให้ผู้ใดอีกหลังหนึ่งอยู่นี่เนาะค่ะ ตรงนี้ก็เป็น บริเวณบ้าน อัปเดตให้เบิ่งค่ะพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งรอบบ้านนะมื้อนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกำแพง เป็นกำแพง กำแพงเมืองจีน <laughs> ว้า กำแพงของเฮาเนาะพี่น้อง ตรงนี้ก็ สร้างเพิ่นก็กำลัง เฮ็ดไป เรื่อยๆเนาะค่ะ ฟังทางนอก กำลังสิฉาบ ฉาบมาแล้วเป็นบางแผงพี่น้อง ฉาบมาแล้วเป็นบางแผง ตอนนี้ก็ก่อ ไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะสร้างทีมงานสร้างเพิ่นก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แนมถ้าออกมาแต่จริงๆแนมบ่เห็นฮอดบ้านพู้นแหละกำแพงสูงหลาย ทางพี่ จะเริ่มเฮ็ดก่อออกไปอีกแล้วเนาะค่ะ กำลังก่อต่อไปอีก ก่อแล้วก็สิเหลือฉาบเหลือหยัง ไป
เออก็ที่แพ็คนะ
ก่อแบบหนาคือจัง
แล้วบ่ค่ะเราบ่ไปเทศ
ก่อแบบหนา แบบคือฟังทั้งฝุ่นเลยเนาะค่ะ อันนี้เขาคือบ่เก็บเขาไว้ไว้นั่นนี่ อันบัดหายามใส่
ใส่ใส่ยัง
ผ้าเลาะผ้าชุ่มอยู่แต่กำแพงนี่ละเด้อพี่น้องเอ้ย กำแพงเมืองจีน ตรงนี้เป็นฝั่งทางนี้เนาะค่ะ ฝั่งประตูทางนี้ ประตูทางคุณสร้างเพิ่นกะ ก่อขึ้นแล้วแล้วเทแล้วแล้วเหลือแต่ฉาบ เหลือแต่ฉาบ บัดนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดฝั่งทางผีต่อเนาะค่ะ ฝั่งทางผีก็เฮ็ดหนาแบบเดียวกันกับฝั่งทางปุ่น แบบแน่นหนาเลย ก่อสองข้างคือเก่าพี่น้องแล้วก็เท ทางในคือเก่านะคะ ฝ่ายทางพุ่น ฝ่ายทางพุ่นก็เฮ็ด บ้าน เฮ็ดบ้านก่อบ้านอีก แต่ว่าจะเป็นบ้านอีหยังก็จังค่อยมา ติดตามค่อยมาชมกันเนาะค่ะ ว่าจะเป็นบ้านอีหยัง ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ สร้างก่อสร้าง ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ บ้านรถเบนซ์ค่ะ ทำความสะอาดแล้วแล้ว แต่ว่าก็ คือว่าล่ะช่วงนี้มันก็มีลมมีหยังแหน่ ก็ปลิวมาเรื่อยๆเนาะค่ะ ปลิวมาเรื่อยๆผ้าอัปเดต ผ้าอัปเดตบ้านอีกคือเก่าเนาะค่ะ ตอนนี้กำแพงข้างหน้า กำแพง ข้างหน้าก็กำลังเริ่มเฮ็ด ไปอีกแล้วนะคะ เต้ โอ้มาลีนอนอยู่พี่ตีบักหลา อะไรมาลีนอนอยู่พี่ ไปมาเด้อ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  มาเด้อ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  สมคิดก็อยู่ในบ้านคือเก่า เตะ ตอนนี้เราก็สิมาพักกินข้าวเที่ยงเบรกข้าวเที่ยงกันเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะสิกินตำบักหุ่งเด้อบาดนี้
ถ้าตำบักหุ่งโดนหลายเบิ่งแน่พี่น้องตำบักหุ่งตำเอาเองค่ะ พี่พักโอ้ยป้าเฮาบัด
กะหล่ำ กะหล่ำแช่น้ำแข็ง
จัดการ ไปกินข้าวกันพี่น้องบัดนี้ ฮอดช่วง พักเบรกกินข้าว
หมูก็บ่สุกเขา
มันบ่มีอันนั่น พาเลาะพี่น้องพาเลาะ พาเลาะพาอัปเดต คุณชายสมคิด คุณชาย ขาวจูนพูนพูนนะเพิ่น มีทางนอนมีทางกิน สมคิด <laughs> ฮะดะฮะดะฮะดะกันเอาเอิ่นใจแน่ นี่หันละออกมาบ่ได้บ่ถือกันกับน้อง เฮาก็จังมาเบิ่งกันเนาะค่ะ ว่า บ้านหลังนี้สิเฮ็ดให้เป็นบ้านอีหยังอีกเนาะค่ะเริ่มก่อสร้างไปเรื่อยๆก่อสร้างทำบ้านอีกหนึ่งหลังเนาะค่ะ ส่วนทางด้านกำแพงฝั่งทางผีเนาะค่ะ สร้างกะ กำลังเฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะ พาพี่น้องมา ชมกำแพงฝั่งทั้งผีอีกบึดหนึ่ง อ้าวลูกชายหลาเขาก็มานำ ไปใส่ละบัด นะ เต้ไปใส่เต้ เนาะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นกำแพง ฝั่งทั้งผีเนาะค่ะ สร้างเท พื้นระดับเป็นแน่นหนา เพิ่นผูกเหล็กเทข้านแบบอย่างดี ตรงหม่องนายเต อยู่หันกะ ถมเขาว่าเริ่มถมดินถมหยังขึ้น มานำเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่า มันจะเป็นฝั่งกำแพงแบบที่แน่นหนาเฮ็ดแบบแน่นหนาเนาะค่ะ ถมดินขึ้นมาแล้ว ต่อไปแถวมื้อนี้ก็จะเป็นหม่องมานั่งเล่นยามมื้อแลงแบบอากาศร่มเย็นดีๆอยู่นะคะ ฝ่ายกำแพง ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นำแหน่เด้อค่ะ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังเข้าแบบไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เข้าแบบไปเรื่อยๆ เป็นกำแพงแน่นหนาสองชั้น ตรงนี้เพิ่นก็เพิ่งจะเทพื้น เทคานเนาะค่ะ เทคาน เทคานมา อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นำแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะกับแม่ต้อย สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยเป็นกำลังใจแม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ